คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบ่อน้ำนะครับ ในเขต ตำบลหนองตัวแป้นตำบลหนองอีเฒ่านะครับ ก็คือ พอหลงเหลือให้เห็นกันบ้างก็มีอยู่บ่อหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นบ่อของ เอ่อใช้งานใน บ้านดงน้อยมั้งครับแถวนี้นะครับ ซึ่งอดีตก็เพิ่นก็คงสิ มาใช้น้ำตรงนี้ในการบริโภคนะครับ อ่าวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ จาก บ่อนี้น่าจะเลิกนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเคยมาขุดน้ำ แถวน้ำบาดาลโซนนี้นี่สิน้ำสิอยู่เลิกนะครับ ก็แล้วก็เป็นหินซะส่วนหลายนะครับ ก็บ่แน่ใจว่าน้ำตรงนี้นี่สิเป็นน้ำกินได้บ่นะครับ เพราะว่า บางบ่อมันก็สิจางนะครับ ความหมายของจางก็สิออกสิออกเค็มนั่นล่ะแต่ว่ามันหั้น รสชาติมันสิออกจางก่อนมันสิเค็มนะครับเนาะ ลึกลงไปกว่านั้นก็อาจสิเค็มจั่งซี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับว่า ซึ่งอีกสักหน่อยหนึ่งก็คงสิบ่มีให้เห็นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าประโยชน์ใช้สอยมันก็ บ่คือสมัยก่อนน่ะ แต่ก่อนนี่บ่แม่นเพียงแต่ว่าใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ก็ยังใช้ตักให้งัวให้ควายนำอยู่นำอยู่ทุ่งอยู่ท่านำอยู่ ซึ่งซุมื้อนี้มันก็ ใส่คุใส่ถังเอาไว้กินแล้วนะครับ